หากเราย้อนกลับไปดูการระเบิดของภูเขาไฟในอดีต ก็จะพบว่าความสงบที่สุดบางครั้งก็แฝงไว้ซึ่งอันตรายที่กำลังจะตามมา เช่นเดียวกับการระเบิดของภูเขาไฟกรากะตัวเมื่อ 139 ปีที่ผ่านมา จากนั้นผู้คนก็ชะล่าใจว่ามันจะไม่ระเบิดอีกแล้ว จึงไม่ได้เตรียมแผนใดๆไว้รับมือ จนกระทั่งมาถึงปี 2561 ประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอย ซึ่งแม้ว่าจะไม่หนักเท่าครั้งแรก แต่ก็สร้างความเสียหายได้มากเช่นกัน และล่าสุด 11 เมษายน ปี 2563 ภูเขาไฟแห่งนี้ก็ยังปะทุขึ้นอีก ไปติดตามกันครับว่าจะมีอะไรเป็นบทเรียนในปัจจุบัน และมีแผนรับมือในอนาคตกันได้บ้าง กับ 5 บทเรียนย้อนรอยภูเขาไฟกรากะตัวระเบิด และแนวทางรับมือในอนาคต 1. ภูเขาไฟกรากะตัวยังอยู่ในขีดอันตราย ภูเขาไฟกรากะตัวในประเทศอินโดนีเซียเป็นอีกหนึ่งภูเขาไฟที่ต้องจับตาใกล้ชิดต่อไป เพราะหลังระเบิดอย่างรุนแรงที่สุดเมื่อ 139 ปีที่ผ่านมา ถึงวันนี้ก็ยังส่งสัญญาณอันตรายเป็นระยะมาอย่างต่อเนื่อง ภูเขาไฟกรากะตัวเป็นเกาะเกิดใหม่เมื่อปี 2470 โดยพื้นที่บางส่วนของเกาะจมอยู่ใต้ทะเลปัจจุบันภูเขาไฟกรากะตัวเป็นหนึ่งในภูเขาไฟ 127 ลูกของอินโดนีเซียที่ยังคงครุกรุ่นอยู่ และเคยปะทุอย่างรุนแรงเมื่อเดือนธันวาคมปี 2561 จนเกิด tsunami หลายลูกซัดเข้าใส่ชายฝั่งของเกาะชวาและเกาะสุมาตรา มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 426 คน และได้รับบาดเจ็บมากกว่า 14,000 คน ส่วนล่าสุดเมื่อวันที่ 11 เมษายน ปี 2563 ศูนย์บรรเทาภัยพิบัติภูเขาไฟของอินโดนีเซียรายงานว่าภูเขาไฟกรากะตัวปะทุขึ้นอีก 2 ครั้ง ในคืนวันศุกร์ที่ 10 เมษายน ปี 2563 โดยครั้งแรกปะทุตอนเวลา 3:58 น.และยังได้ปะทุต่อเนื่องจนถึงเช้าวันเสาร์ที่ 11 เมษายน ปี 2563 การปะทุครั้งนี้ได้พ่นเถ้าถ่านขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงนับ 15 กิโลเมตร และพ่นลาวาหินหนืดแดงฉานออกมาจากปากปล่องภูเขา ขณะที่เสียงการปะทุของภูเขาไฟกรากะตัวยังดังคำรามกึกก้องไปถึงกรุงจาการ์ตาที่อยู่ห่างไกลกันนับ 150 กิโลเมตร อย่างไรก็ตามไม่อันตรายเท่าที่เคยเกิดในปี 2426 2. ความชะล่าใจบทเรียนจากกรากะตัว การระเบิดของภูเขาไฟกรากะตัวซึ่งตั้งอยู่ในช่องแคบซุนดาระหว่างเกาะชวาและเกาะสุมาตราในหมู่เกาะอินดิสตะวันออกของฮอลแลนด์ปัจจุบันเป็นประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2426 นั้นถือเป็นการระเบิดครั้งที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โดยการระเบิดครั้งนั้นทำให้หมู่บ้าน 300 แห่งถูกทำลายสิ้นอีกทั้งยังมีผู้เสียชีวิตถึง 36,000 คนบ้านเรือนที่อยู่ห่างออกไปถึง 160 กิโลเมตรพังทลาย ขณะที่เสียงกึกก้องของภูเขาไฟดังไปไกลถึง 4,800 กิโลเมตร คลื่นสะท้อนของเสียงระเบิดในอากาศแผ่ก้องไปทั่วโลกถึง 7 ครั้ง ซากศพและสิ่งปรักหักพังลอยเกลื่อนทะเลอยู่หลายวันหลังจากนั้น ย้อนกลับไปในช่วงต้นปี 2426 ภูเขาแห่งนี้ยังเป็นภูเขาธรรมดาที่ไม่มีวี่แววว่าจะมีอันตรายใดๆเกิดขึ้นทำให้ผู้คนที่อยู่อาศัยแถบนี้ชะล่าใจ รวมทั้งหลังจากการเกิดระเบิดขึ้นเมื่อปี 2223 ตามที่มีบันทึกไว้ ก็ไม่มีสัญญาณใดๆที่บ่งชี้ว่าภูเขาไฟลูกนี้ยังคงคุกรุ่นอยู่ จนบางคนเชื่อว่ามันดับสนิทไปแล้ว ซึ่งการระเบิดในครั้งนั้นได้มีการพ่นเถ้าธุลีร้อนพุ่งสูงขึ้นไปในอากาศ และสงบลงในไม่ช้า แต่ก็ยังมีการระเบิดต่อๆมาอีกหลายครั้งตลอดช่วงฤดูร้อนเพียงแต่ไม่รุนแรง ดังนั้นจึงมีชาวบ้านเพียงไม่กี่คนที่ร้อนใจ และเห็นว่าการสั่นสะเทือนนี้น่าเป็นห่วง และเมื่อถึงเดือนสิงหาคมก็มีเสียงคลืนๆดังมาจากใต้พื้นดินลึกลงไป ก่อนที่จะถึงวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2426 ซึ่งภูเขาไฟรูปกรวยนี้ก็ปะทุขึ้นอีก และมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้น 3. หนีลงทะเลห่างไกล ช่วยชีวิตให้รอดได้ เวลาบ่ายโมงตรงของวันที่ 26 สิงหาคม ปี 2426 มีเสียงระเบิดดังสนั่นกึกก้องขึ้น ทำให้เกาะไหวสะเทือน อีกชั่วโมงต่อมาก็มีเถ้าสีดำกลุ่มมหึมา หนาถึง 27 กิโลเมตรลอยอยู่ในอากาศ ชาวเกาะส่วนหนึ่งจึงพากันออกเรือหนีลงสู่ทะเล ชาวอังกฤษผู้หนึ่งที่รอดพ้นจากการทำลายล้างในครั้งนี้ ด้วยการลงเรือ เขาได้บันทึกไว้ว่าชาวเกาะผู้น่าสมเพชคิดว่าโลกมาถึงกาลอวสานแล้ว พวกเขาเกาะกลุ่มกันแน่นเหมือนฝูงแกะผวากลัว เสียงร้องของคนเหล่านี้ทำให้ภาพนั้นน่าเวทนายิ่งขึ้น ขณะที่เช้าของวันรุ่งขึ้นเกิดแรงดันมหาศาลใต้พิภพทำให้เกาะทั้งเกาะแยกออกจากกัน แล้วเกาะกรากะตัวก็จมหายไปถึง2 ใน 3 ส่วน หินประมาณมากกว่า 19 ล้านลูกบาศก์กิโลเมตร ถูกอัดกระแทกเป็นฝุ่นผงพ่นขึ้นไปสูงถึง 55 กิโลเมตร ในไม่ช้าบริเวณพื้นที่กว้าง 280 กิโลเมตร ก็ตกอยู่ในความมืดสนิท เสียงกัมปนาทจากระเบิดนี้ทำให้คนบนเกาะชวาทางตอนเหนือที่อยู่ห่างออกไป 160 กิโลเมตร ถึงกับหูอื้อไปชั่วขณะ แม้ชาวเกาะโรดิเกรสในมหาสมุทรอินเดียที่อยู่ไกลไปทางทิศตะวันตก 4,800 กิโลเมตร ก็ยังคิดว่ามียุทธนาวีครั้งใหญ่เกิดขึ้น 4. วัฏจักรการกำเนิดและอวสานกรากะตัว การระเบิดของภูเขาไฟกรากะตัวนั้นเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งในวัฏจักรการแตกดับและการเกิดขึ้นใหม่ของเกาะนี้ในช่องแคบซุนดาเมื่อกว่าล้านปีมาแล้ว ภูเขาไฟกรากะตัวได้ระเบิดและก่อตัวขึ้นเป็นภูเขาไฟรูปกรวย ประกอบด้วยหินภูเขาไฟ มูลภูเขาไฟ เศษหินลาวา และธุลีภูเขาไฟเป็นชั้นๆสลับกัน ภูเขาลูกนี้สูง 2,100 เมตร และมีส่วนที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 300 เมตร การระเบิดครั้งต่อมาในปี 1959 ตามบันทึกในพระราชพงศาวดารของชวาทำให้ยอดภูเขาทลายลงกลายเป็นแอ่งภูเขาไฟซึ่งเป็นแอ่งขนาดใหญ่รูปกระจาดบางส่วนของแอ่งนี้โผล่พ้นระดับน้ำทะเลเป็นเกาะเล็ก3เกาะคือรากาตา รากาตาเคซิลและเซอร์ตุง หลายปีต่อมากรวยภูเขาไฟใหม่3ลูกนี้ถูกดันให้สูงขึ้นมาแล้วค่อยๆเชื่อมต่อเข้าเป็นเกาะเดียวกันหลังจากนั้นก็ระเบิดขึ้นอีกเมื่อปี 2426 และปลายปี 2470 เกิดการระเบิดขึ้นใหม่ที่ก้นทะเลบริเวณแนวของภูเขาลูกเดิมทำให้เกิดเกาะอนักและเกาะกระกะเตาซึ่งเป็นเกาะขนาดเล็กขึ้นใต้ระดับน้ำทะเลหลังจากนั้นแรงดันใต้พื้นโลกที่เกิดติดต่อกันหลายครั้งก็ดันให้เกาะสูงขึ้นจนพ้นระดับน้ำทะเล 5. คลื่นยักษ์เศษปรักหักพังผลที่ตามมา หลังระเบิดสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของเกาะนี้คือหุบเขาไฟยักษ์กว้างถึง6กิโลเมตรซึ่งจมอยู่ใต้ทะเลลึก275เมตรเมื่อน้ำทะเลทะลักเข้าไปก็เกิดกระแสคลื่นสูงถึง40เมตรถาโถมออกจากเกาะด้วยความเร็ว 1,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเกือบเท่ากับความเร็วของเสียงในการระเบิดครั้งนั้นมีผลที่ติดตามมาคือในท้องทะเลรอบๆเกาะชวาและเกาะสุมาตรามีหินพูมิสหรือหินลอยน้ำที่พ่นออกมาจากปล่องภูเขาไฟลอยเป็นแพกีดขวางการเดินเรืออยู่หลายวัน นอกจากนี้แม้ในอีกหลายเดือนต่อมาก้อนหินเหล่านี้ก็ยังลอยอยู่ในมหาสมุทรอินเดียฝุ่นภูเขาไฟตกค้างอยู่ในบรรยากาศนานกว่าปีทำให้เกิดภาพพระอาทิตย์ตกที่สวยและแปลกตาไปทั่วโลกและมีวงแสงอยู่รอบๆดวงอาทิตย์ผงฝุ่นนี้ยังทำให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ดูเป็นสีเขียวหรือสีฟ้าในบางครั้งและยังดูเหมือนว่าทำให้บรรยากาศของโลกมีอุณหภูมิลดต่ำกว่าปกติอีกด้วย การระเบิดของภูเขาไฟย่อมรุนแรงเสมอโดยเฉพาะเมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนมาชนกันซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ยากแก่การควบคุมแต่เชื่อว่าความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีในปัจจุบันจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ขอเพียงทุกคนไม่ชะล่าใจนำบทเรียนในอดีตมาปรับใช้และที่สำคัญที่สุดต้องไม่ประมาทครับ